สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 นะคะ วันนี้เราจะอยู่กันในแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ 41 นะคะ 41 นะคะ หน้านี้เราจะทำในข้อที่ 7 นะคะ ข้อนี้ยังคงเป็นเรื่องของ verb ช่องที่ 2 นะคะ การทำให้เป็น past sim นะคะ verb 2 การเติม ed นะคะ ในรูปของอดีตนะคะ มันผ่านมาแล้วนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนให้เป็น verb 2 ซึ่งเขามีมาให้แล้วค่ะแน่นอนนะคะ เขาบอกว่านะคะ read and complete ให้อ่านแล้วก็ให้นำคำที่อยู่ในกรอบเนี่ยนะคะ ไปเติมนะคะในข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 8 นะคะ เพราะฉะนั้นเรามารู้ก่อนเลยนะคะว่าเราจะต้องทราบถึงคำศัพท์นะคะ แต่ละคำเนี่ยมันแปลว่าอะไรบ้างนะคะ ในอันนี้นะคะจะเป็น verb 2 ทั้งหมดเลยค่ะนะคะ verb 2 ทั้งหมดแน่นอนว่าต้องเป็นเกี่ยวกับอดีตใช่ไหมคะอ่ะทีนี้มาดูคำแรกคำว่า had had ตัวนี้นะคะมาจาก verb ช่องที่ 1 คือคำว่า have นั่นเองนะคะ แปลว่ามีนะคะ ก็ได้นะคะ แปลว่ามีนะคะ ต่อมาคำที่ 2คำว่า was was ตัวนี้เป็น verb 2 ค่ะ verb ช่องที่ 1 คือคำว่า is กับ am ค่ะนะคะ แปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ แล้วแต่บริบทของประโยคนะคะว่าต้องการสื่อไปในทางไหนนะคะ ต่อมาคำว่า stayed stayed ตัวนี้นะคะ แปลว่า อยู่นะคะ stay แปลว่าอยู่ อยู่ที่นั่นนะคะ หมายถึงว่า อยู่ตรงนั้นน่ะนะคะ เห็นไหมคะ เติม ed นะคะ หรือจะแปลว่าพักก็ได้ค่ะนะคะ แปลว่าอยู่ แปลว่าพักนะคะ ต่อมาคำว่า went อ่ะคำนี้เด็กๆทราบดีอยู่แล้วนะคะ ช่องที่ 1 คือคำว่า go นะคะ ช่อง 2 เปลี่ยนรูปไปเลยเป็นคำว่า went นะคะ แปลว่าไป ต่อมาค่ะคำว่า were ตัวนี้เหมือนกันค่ะ was กับ were เนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ เป็น verb ช่องที่ 2 เป็น verb to be ค่ะ ความหมายเดียวกันคือเป็นอยู่คือ เขียนเองนะคะ ต่อมาคำว่า took ค่ะ took นะคะ ช่องแรกคือคำว่า take นะคะ แปลว่าอะไรคะ แปลว่านำพานะคะ แปลว่านำหรือแปลว่าพาก็ได้นะคะนำพานะคะ verb ช่อง 2 นะคะ ช่องแรกคือคำว่า take นั่นเองนะคะ ต่อมาคำนี้ค่ะคำว่า ate ช่องที่ 1 คือคำว่า eat แปลว่า กินนะคะ และคำสุดท้ายคำว่า did ช่องที่ 1 คือคำว่า do นะคะ did ตัวนี้แปลว่าทำนะคะอ่ะทีนี้เด็กๆมาดูข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 8 เขาให้อะไรเรามาบ้างนะคะ Kru Nook จะไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์ตรงไหนแปลว่าอ่านประโยคนั้นนะคะ เราจะไปทีละประโยคทีละวรรคนะคะอ่ะอันแรกเลยค่ะ I จุดจุดจุด to Tokyo with my family last month นะคะ I จุดจุดจุดนะคะ To Tokyo with my family last month. ฉันจุดจุดโตเกียวกับค่ะ with แปลว่ากับ กับครอบครัว last week แปลว่า เดือนที่แล้วค่ะ เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ประโยคนี้นะคะ แปลว่านะคะ ฉันจุดจุดโตเกียวกับครอบครัวเมื่อเดือนที่แล้วเราจะใส่คำว่าอะไรดีคะ ฉันไปใช่ไหมคะ ก็คือคำว่า went นะเด็กๆเอามาใส่เองค่ะคำว่า went Kru Nook จะใส่หมายเลขที่คำศัพท์ให้นะคะ ประโยคต่อมาค่ะ โตเกียวจุดจุดจุดนะคะ beautiful โตเกียวจุดจุดจุด beautiful นะคะ โตเกียวเนี่ยมันทำไมคะ สวยใช่ไหมคะ มันสวยเราจะบอกว่ามันสวยเนี่ยเราต้องใช้ verb to be นะคะ ซึ่ง verb to be ในที่นี้นะคะ มี 2 ตัวคือ were กับ was นะคะ โตเกียวเนี่ยนะคะ เป็นชื่อเฉพาะใช่ไหมคะ เป็นประเทศนะคะ ซึ่งมีประเทศเดียวในโลกนะคะ มีอย่างเดียวเราจะต้องใช้คำว่า was นะคะ อันนี้เป็นข้อที่ 2 นะคะนำมาใส่เองนะคะจบไป 1 ประโยคนะคะ ต่อมา We went by plane and จุดจุดจุด in a big hotel. We went by plane and จุดจุดจุด in a big hotel นะคะ big hotel แปลว่าอะไรคะ big แปลว่าใหญ่ hotel แปลว่าโรงแรมนะคะ พวกเรานะคะ we แปลว่าพวกเรา พวกเราไปโดยเครื่องบินและอะไรคะ และจุดๆในโรงแรมขนาดใหญ่ และพักใช่ไหมคะ และพักและอยู่ที่โรงแรมขนาดใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ใส่คำว่า stay นะคะ stayed นี่นะคะ We went by plane and stayed in a big hotel นะคะ ต่อมานะคะ ประโยคถัดมาคือ we จุดจุดจุด lots of things in Tokyo. We จุดจุดจุด lots of things in Tokyo พวกเรามากมายเลยอะไรคะในโตเกียวอ่ะเขาเนี่ยจะบอกว่าเขาได้ทำกิจกรรมนะคะเยอะมากมายได้ทำหลายอย่างในโตเกียว เพราะฉะนั้นคำว่าทำ verb ช่องสองคือคำว่า did นะคะนี่ number four นะคะ ต่อมา We got up early and จุดจุดจุด a long walk in the park.
ประโยคนี้นะคะ got up นะคะ ก็คือเป็น verb ช่อง2นะ ช่องแรกคือ get นะคะ แปลว่าตื่นนอนนะคะ early แปลว่าก่อนนะคะ พวกเราเนี่ยตื่นนอนก่อนนะคะ ตื่นก่อนและจุดจุดจุด a long walk in the park นะคะ และเดินทำไมคะ ไปที่อะไรคะ สวนสาธารณะนะคะ และทำไมคะ เขาก็พาใช่ไหมคะ พาพวกเราเนี่ยเดิน a long walk คือเดินไปไกลนะคะ เดินนานมากเลยนะคะ ไปที่สวนสาธารณะนะคะ คือคำว่า took นะคะคำว่าพานำแปลว่านำไปนะคะ นี่นะคะ ต่อมาค่ะ At night we จุดจุด in a restaurant. At night จุดจุด we a restaurant นะคะ ในตอนกลางคืนพวกเราจุดจุดจุดในร้านอาหารค่ะ Restaurant แปลว่าร้านอาหารนะคะ จดไว้ด้วยนะคะ อะไรร้านอาหารนะคะ เข้าไปในร้านอาหารเราจะต้องทำไมคะ กินนะคะ พวกเราเนี่ยก็ไปกินกันในร้านอาหารนะคะ คือคำว่า ate นะคะ ate นะต่อมาค่ะ The food was delicious. The food was delicious แปลว่าอร่อยค่ะ delicious แปลว่าอร่อยนะคะ ต่อมา we จุดจุดจุด in Tokyo for 7 days. We จุดจุดจุด in Tokyo for 7 days นะคะ พวกเราเนี่ยก็ทำไมคะ อยู่ในโตเกียวเป็นเวลา 7 วันนะคะคำว่าอยู่ค่ะ เห็นไหมคะ พวกเรา verb ช่องที่ 2 we ตัวนี้ค่ะ มันมีหลายคน ถ้าหลายคนก็เปรียบเทียบได้กับคำว่า are ใช่ไหมคะ ถ้าเป็น verb 1 verb 2 ก็จะเป็นคำว่า were ค่ะนะคะ We were in Tokyo for 7 days นะคะ พวกเราเนี่ยก็ได้อยู่ในโตเกียวเป็นเวลา 7 วันนะคะ ต่อมาค่ะ We จุดจุดจุด a great time. We จุดจุด a great time. Tokyo is a fantastic place to visit. พวกเราเนี่ย จุดจุดจุดเวลาที่ดีทำไมคะ พวกเรามีช่วงเวลาที่ดีมากนะคะในโตเกียวซึ่งมันทำไมคะ fantastic มหัศจรรย์นะคะ มันดีมากเลยนะคะ สถานที่นั้นนะคะ พวกเราเนี่ยก็จะกลับไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นคำเดียวที่เหลือคือคำว่า had นะคะ มันเป็น verb 2 นะคะ พวกเรามีความสุขมากเลยนะคะ ที่อยู่ในโตเกียวนะคะเอาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดในสมุดต่อกันเลยค่ะ ทีนี้นะคะเด็กๆนำสมุดขึ้นมาจดเลยนะคะ วันนี้เราจะมาทำนะคะ past simple tense กันนะคะ การเปลี่ยนประโยคนะคะนะเราเคยเรียนไปบ้างแล้วนะคะ เรื่อง past simple tense นะคะ วันนี้จะมาทบทวนกันอีกเหมือนเดิมเลยนะคะ เรายังคงจะใช้ประโยคนี้ไปเรื่อยๆนะคะ โครงสร้างของ past simple tense นะคะเอาวันนี้วันพฤหัสบดีนะคะ Thursday นะคะ วันที่ 2 นะคะลำดับที่ข้างบนเป็น ND เดือนธันวาคมภาษาอังกฤษคือ December นะคะเขียนกลางหน้ากระดาษเลยนะคะว่าจงทำให้เป็นประโยค past simple tense นะคะ Kru Nook เขียนโครงสร้างประโยคมาให้แล้วนะคะ ก็คือ subject นะคะ subject คืออะไรคะ subject คือประธานนะคะจำได้ไหมเอ่ย subject คือประธานนะคะ ต่อมานะคะสิ่งที่เปลี่ยนคือ verb ช่องที่ 2 นะคะวันนี้เราจะมาเปลี่ยน verb กันนะคะ มี 2 กรณีคือการเติม ed และการเปลี่ยนรูปนะคะ เด็กๆ วันนี้ต้องใช้กฎการเติม ed นะคะ แล้วก็อะไรคะ การเปลี่ยนรูปนะคะอ่ะทีนี้นะคะ เรามาดูก่อนเลยนะคะ ข้อที่ 1 นะคะอย่าเพิ่งจดนะคะ ข้อ 1 เขาบอกว่า I live in Australia แล้วก็วงเล็บว่า last year นะคะ เด็กๆดูตรงนี้นิดนึงค่ะ ในวงเล็บทั้งหมดเลยค่ะ ในวงเล็บทั้งหมดที่ Kru Nook ให้มานะคะ จะเป็นคำที่บ่งบอกว่าเป็นรูปของอดีตนะคะ ซึ่งที่เขาให้มาเนี่ย อันที่ไม่ได้อยู่ในวงเล็บนะคะ คือประโยคข้างหน้าทั้งหมดเนี่ยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ จะเป็นประโยค present simple tense คือปัจจุบันค่ะนะคะ ถ้าไม่มีในวงเล็บเนี่ยนะคะ เป็นคำเดี่ยวๆแบบนี้เลยนะคะ มันจะบอกถึงเหตุการณ์ที่เกิดในปัจจุบัน เหตุผลที่ Kru Nook ให้วงเล็บมาก็คือเป็นคำที่บ่งบอกถึงอดีตนะคะคำที่เราจะทำให้มันเป็น verb 2อ่ะ เพราะว่า verb 2มันเป็นอดีตใช่ไหมคะ เราต้องเปลี่ยนปัจจุบันให้เป็นในรูปของอดีต เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องใส่นะคะ ตัวในวงเล็บไปด้วยนะคะ อย่างเช่นข้อ 1 ค่ะ เขาให้มาคือ I live in Australia นะคะ live แปลว่าอาศัยนะคะ ฉันอาศัยอยู่ในออสเตรเลีย เป็นประเทศใช่ไหมคะ ฉันอาศัยอยู่ในประเทศออสเตรเลีย เราจะทำให้เป็น verb ช่องที่ 2 นะคะ ตามโครงสร้างเลยค่ะ ประธานคือตัวแรกนะคะ คือตัว subject เพราะฉะนั้น verb ก็คือตัวนี้แหละค่ะเนี่ยที่ Kru Nook ขีดเส้นนะคะ เราจะทำให้มันเป็น verb 2 โดยการทำยังไงคะ ไปดูในกฎนะคะ กฎการเติม ed เป็นไงคะ ลงท้ายด้วย e เติม d ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะนำมาเขียนใหม่ จะได้เป็นประโยคนี้นะคะ I live เติม d นะคะ เห็นไหมคะ in ยังเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ Australia นะคะ ยังไม่จบค่ะ เราจะเขียนจบแค่นี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาให้วงเล็บเรามานะคะ เด็กๆเห็นไหมเขาให้ตัวบ่งบอกเวลามานะคะ last year ตัวนี้แปลว่า ปีที่แล้วค่ะนะคะ ปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องใส่คำนี้ลงไปด้วยค่ะ เพื่อบ่งบอกถึงช่วงเวลาในอดีตที่ผ่านมาแล้วนะคะ ถึงจะเป็น past simple tense ที่เป็นประโยคสมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นใส่คำว่า last year ลงไปค่ะ จบค่ะนะคะ นี่คือการเปลี่ยนให้เป็นในรูปของ past simple tense นะคะ I live in Australia last year นะคะ ฉันไปออสเตรเลียเมื่อปีที่แล้ว เห็นไหมคะได้แล้วหนึ่งประโยคนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนบอกแล้วคือตัวนี้ค่ะนะคะ สิ่งที่เพิ่มมาก็คือตัวนี้ค่ะนะคะ เรานำลงมาใส่เหมือนเดิมนะคะ ต่อมาข้อ 2 they swim in the sea แล้วก็วงเล็บว่า last week last week ตัวนี้แปลว่า อาทิตย์ที่แล้วค่ะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ นี่นะคะ เหมือนเดิมค่ะ วิธีการทำเอาประธานขึ้นก่อนก็คือ they นะคะ ตามด้วย swim swim ตัวนี้คือ verb 2 ค่ะ เราจะต้องเปลี่ยนให้เป็น verb 2 ทำยังไงคะ ไปดูกฎค่ะ ไม่มีในกฎนะคะ swim ต้องไปดูในแผ่นนี้ค่ะนะคะ แผ่นกริยา 3 ช่องคำว่า swim นี่เห็นไหมคะ เปลี่ยนเป็น verb 2 ก็คือ swam นะคะ เด็กๆก็ใส่คำว่า swam ลงไปค่ะนะคะ ต้องเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นคำว่า swam นะคะ แล้วข้างหลังก็ใส่เหมือนเดิมค่ะ ข้างหน้า ข้างหลังเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเราก็ต้องนำอะไรคะคำว่า last week ลงมาใส่ตรงนี้นะคะเอามาใส่ตรงนี้ให้มันเป็นใจความที่สมบูรณ์มากขึ้นนะคะ บ่งบอกถึงช่วงเวลานะคะว่าพวกเขาเนี่ยนะคะ ไปว่ายน้ำในทะเลเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะใส่เองนะคะ Kru Nook จะบอกแค่นะคะ บอกแค่ verb 2 เท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ verb 2 คำว่า buy verb 2 ของ buy คือคำว่าอะไรคะ ปกติแล้วจะไม่มี s นะคะ มี s เนื่องจากว่าประธานเอกพจน์ก็เลยเติม s นะคะ เป็น present sim เราจะทำให้เป็น verb 2 เราก็ต้องไปดูค่ะ buy ค่ะ ช่อง 2 ของ buy คืออะไรคะ ช่อง 2 ของ buy คือคำว่า bought นะคะ แปลว่าซื้อนะคะ B O U G H T นะคะ B O U G H T นี่นะคะ เราก็เปลี่ยนให้มันเป็น verb 2 นะคะ ข้างหน้าเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เหมือนเดิมจนกระทั่งตรงนี้ค่ะ ช่วงเวลาเราก็ดึงลงมาใส่เหมือนเดิมค่ะ เด็กๆนะคะ yesterday แปลว่าเมื่อวานค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ประโยคนี้ก็จะเป็น he bought a new car yesterday เขาไปซื้อรถคันใหม่เมื่อวานนี้นะคะ ต่อมาข้อ 4 ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ข้อ 4 ก็เป็นไงคะ เปลี่ยน verb ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ตามโครงสร้างประโยค อันนี้คือประธาน อันนี้คือ verb ทำให้เป็น verb 2 นะคะ จริงๆไม่มี es ค่ะ คือคำว่า go ช่อง 2 ของ go คือคำว่าอะไรคะ ไปดูในอะไรคะ ที่ Kru Nook แจกเอกสารให้นะคะ ตัวนี้ไม่ได้อยู่ในกฎ ตัวนี้เปลี่ยนรูปไปเลยนะคะ ช่อง 2 ของ go คือคำว่า went นะคะ เด็กๆก็ใส่ประธานเหมือนเดิม ข้างหลังเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็นำช่วงเวลามาใส่ค่ะ last month แปลว่า เดือนที่แล้วค่ะ นะคะ เดือนที่แล้ว เอาลงมาใส่เองนะคะ ก็จะเป็น she went to New Zealand last month นะคะ เธอไปนิวซีแลนด์เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ต่อมาข้อ 5 ค่ะ ข้อ 5 we watch TV program นะคะ พวกเขาดูทีวีนะคะ ทีนี้ verb 2 เหมือนเดิมค่ะ ก็คือตัวนี้ค่ะ เราต้องเปลี่ยนให้เป็น verb 2 ลงท้ายด้วย ch ไม่ได้อยู่ในการเปลี่ยนรูป เพราะฉะนั้นไปดูในกฎการเปลี่ยน ed นะคะ การเติม ed นะคะ โทษทีนะคะ กฎการเติม ed ลงท้ายด้วย ch ทำอย่างไรนะคะ ไม่มีให้เติมอะไรนะคะ เปลี่ยนเองนะคะ แล้วข้างหลังเด็กๆก็ใส่เหมือนเดิมจนกระทั่งตรงนี้ค่ะ ก็นำช่วงเวลามาใส่นะคะ ข้อนี้นะคะ last night แปลว่าเมื่อคืนนี้ค่ะนะคะ ก็จะเป็น we watch TV program last night นะคะเสร็จแล้วทบทวนอีกหนึ่งที่นะคะว่าถูกต้องหรือไม่นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ